มาคะ่ะใครเกิดวันพุธเขียนมาคะ่ะทุกคนนะคะเขียนมาบอกฉันที่เกิดวันพุธเทพเทวลาจะได้รู้ว่าคุณเกิดวันพุธนะคะท่านจะได้ออานวยอวยพรให้นะคะอ่าใครที่เกิดวันพุธไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนคุณเป็นคนหาเงินเก่งมากคือไม่ยอ่อท้อต่อการหาเงินนะ่ะได้มากได้น้อยได้ไม่ได้กนะูหาน่ะหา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 ,หา,ห,าหาเงินเป็นคนชอบหาเงินนะคะหาตลอดหาได้มาก หาเก่งแต่ใช้คูดเก่งนะคะเป็นคนหาเงินเก่งและใช้เงินเก่งเออเก็บเงินไม่ค่อยอยู่คนเกิดวันพุธเหมือนจะเก็บอยู่แต่ไม่อยู่มีเรื่องให้ได้ใช้นะคะคนเกิดวันพุธนะคะมีเรื่องให้ได้ใช้เหมือนจะเก็บเงินอยู่แต่อุ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้มาใหม่อุ้ยใช้ก่อนใช้ก่อนเดี๋ยวก็ได้อย่างเงี้ยค่ะจะเป็นประมาณนี้ แต่เป็นคนหาเงินเก่งเป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเป็นคนที่แบบว่าเออมีอะไรให้ทาทําไม่ค่อยไม่ได้เลือกงานอะไม่ค่อยจะเป็นคนเลือกนะแต่ถ้าได้เงินทำเอ้ยไม่ถนัดไม่มีถนัดไม่ถนัดทำนะคะถนัดหรือไม่ถนัดไม่รู้แหละทำนะคะทำแบบแต่มีเรื่องต้องให้ได้จ่ายออกไปทุกทีสินะอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจะไม่ใช้ก็ได้ใช้เพราะว่าจะไม่ใช้ก็มีคนพาเงินออกไปใช้ <c oughs> ว่าจะไม่ใช้แล้วนะก็มีเอ้ยยืมก่อนได้ไหมเดี๋ยวจะรีบเอาไม้เลยสามเดือนหกเดือนอย่างเงี้ยค่ะก็แรมปีก็ยังไม่ได้คืนอย่างงี้นะคะคนวันพุธก็จะเป็นประมาณแบบอย่างเงี้ยค่ะนะคะหาเก่งค่ะแต่ใช้เก่งถ้าไม่ได้ใช้เองก็จะมีคนมาช่วยใช้นะคะ่อ พราะฉะนั้นนะคะก็ใช้เองบ้างนะคะก่อนที่จะมีคนอื่นมาช่วยใช้หมดนะอ่ะเป็นคนที่ส่วนใหญ่ทุกคนเป็นคนที่แบบว่าช่วยเหลือคนดีมากไม่ว่าจะช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือพ่อแม่ช่วยเหลือเพื่อนช่วยเหลือญาติช่วยเหลือช่วยเหลือช่วยเหลือเป็นคนชอบช่วยเหลือคนดีมากๆแต่เป็นคนที่มักถูกคนขมนบขมิบยังไงไม่ใช่นะคะขมิบคือ แบบนิดนึงอ่ะคอมเนทางใจแบบอ,อะไรอย่างเงี้ยจะถูกคนคอมเมนตนะ่ะบอกไม่ดูนะคะคนวันพุธทําดีแค่ไหนคนก็จะคอมเมนต์ค่ะเข้าใจเนาะแบบเออนั่นแหละทําดีสุดโต่งสุดตัวก็จะถูกคนคอมเมนตเออมันจะเป็นเป็นดวงของมันเองเลยนะคะอะไรวะก็ทําทดีขนาดนี้ก็ออยังโดนนะเข้าใจไหมคะเออก็อจะโดนคอมเมนต์นนะ่ะ เข้าใจคขาว่าขมิมนอยู่เนาะนะคะแล้วเป็นคนที่จิตใจดีอบอ้อมอารีมีเมตตาดูสวยมากนางฟ้านะคะแต่นะคะทุกคนเป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครเอาเปียกง่ายๆนะคะพร้อมลุยพร้อมชนเป็นคนที่ถึงแม้ฉันจะใจดีมีเมตตาอบอ้อมอารีแต่ถ้าเธอมาเอาเปรียกฉันเมื่อไหร่แล้วก็ฉันก็สู้ยิบตานะเวย อย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่ถ้าเรื่องงานอดทนสูงมากทุกคนนะคะอดทนสูงมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่นะคะบูค่อนข้างบูอยู่นะเออแล้วเป็นคนที่เจ๋งตรงไหนรู้ไหมทุกคนสู้คนแล้วสามารถทำงานพร้อมๆกันได้สามารถมีงานสองอย่างสาอย่างสี่อย่างได้เป็นมนุษย์ที่ยอดเยี่ยมมากนะคะ เป็นมนุษย์ที่สามารถทําอะไรพร้อมกันได้สาม,ามีสามารถมีธุรกิจสองอย่างสาอย่างพร้อมกันได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่งใช้เงินเก่งเก็บเงินไม่อยู่นะคะชอบแล้วที่สําคัญนะชอบเปหมาแมวใจบุญใจบุญคนมันพุดใจบุญเห็นหมาเห็นแมวชอบเปนะคะเออไปกินอาหารที่ร้านอาหารเห็นแมวมาหมามาเปคะ่ะนะคะเปคะ่ะอ่าเอาไปไปกูค,คำมึงคำอย่างงี้นะคะ คนวันพุธจ,จะมีลักษณะนิสัยเปยหมาเปยแมวนะคะเปยคนไหมเปแต่ว่าด้วยจิตใจนะคะเป็นคนที่แบบรักสัตว์นะคะรักสัตว์ชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าเออชอบเที่ยวชอบออกไปไหนแล้วมันลื่นเลิงอ่ะปั่นจักรยานไปรอบบ้านก็มีแรงแล้วหรือว่าได้นั่งรถ ไปเที่ยวไปห้างหรือไปไหนอย่างเงี้ยค่ะตามที่แบบอยากไปก็จะมีความสุขจะมีพลังนะคะจะเพิ่มพลังจากการเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะจะเพิ่มพลังจากการออกไปข้างนอกนะคะรักเพื่อนรักครอบครัวสุดๆนะคะรักเพื่อนรักครอบครัวสุดๆเข้ากับคนง่ายนะจริงๆคนวันอังคาร